ไปครับชมครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีผู้เสียหายที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ถูกกระบวนการเกี่ยวกับภัยออนไลน์เนี่ยหลอกลวงเขาทำให้ปรากฏว่าเสียหายไปแปดแสนเนื่องจากว่าถูกลวงให้ทำภารกิจนะขอขานชื่อว่าเป็นคุณ เอ แล้วกันนะจะมีการวิดีโอคอลสอบถามข้อมูลนะเพื่อให้คุณผู้ชมนะได้ฟังพฤติการของผู้ก่อเหตุนั้นลวงผู้เสียหายยังไงบ้างครับสวัสดีครับคุณ เอ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ เอ ใครคุยกันนะฮะในสถานีประชาชนยกกำลังสามนะฮะคุณ เอ เนี่ยที่บอกว่าถูกลวงให้ทำภารกิจแล้วก็เสียหายไป
ค่ะ
แปดแสน บาทจุดเริ่มต้นเลยเราไปเจอกระบวนการนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ คือในแอป คืออยู่ในเฟซบุ๊กอะค่ะ มันจะโฆษณาว่าได้เงินจริง แล้วเราก็กดเข้าไป
โอ้
แล้วอยู่ที่ ไลน์ อะค่ะ พออยู่ที่
ค่ะ
ไลน์ เสร็จปุ๊บ เขาจะให้เราดูรีวิวไปก่อนว่าได้จริง พอได้จริงเสร็จแล้ว อ่า เราลอง ลองทำไปก่อน ทำไปก่อน ให้เราเชื่อใจว่าเราได้จริง แล้วก็มีใบสัญญาว่าบริษัทนี้ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ย มีใบสัญญานะไม่ต้องกลัว ให้เราสร้างความมั่นใจให้เราเชื่ออะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มทำภารกิจไป แล้วก็จะมีแบบว่าเริ่มดึงเข้ากลุ่ม สี่ คน มี ห้า คน รวมทั้งครูด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ในกลุ่มจะมีปรมาจารย์ในการโน้มน้าวชักชวนให้เราโอนเงินมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ภารกิจที่คุณเอว่านี่คือค่อนข้างน่าสนใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภารกิจทำอะไรคะเราจึงได้เงินเยอะขนาดนั้นค่ะ
คือลงทุนก็คือโอน โอนลงทุนมัดจำไปก่อน แล้วเราก็มันจะมีครูให้เรากด
อืม
กดในลิงก์ว่า อ่ะ สามดี สามนาที ใส่ยอดเท่านี้
ค่ะ
ใส่ตัวเลขเท่านี้ แล้วก็มันจะหมุนไปรอจนกว่ายอดจะขึ้น
อืม
อืมฮะ
คล้ายๆกับเทรดหุ้นหรือเปล่าคะ
พอยอดขึ้นแล้ว ใช่ ใช่ ประมาณนั้นเลยอะค่ะ
ครับเป็นการลงทุนเป็นเทรดเทรดหุ้นหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลฮะคุณเอฮะ
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย ประมาณทั้งสองอย่างเลยอะค่ะมันจะเหมือนกัน
ครับแล้ว เราเคยลงทุนเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลย อันเนี้ยครั้งแรกที่แบบไปลองอะค่ะ
ฮะแต่ว่าที่บอกว่าไปเจอเนี่ยหน้าปกหนึ่งใช่ไหมพอกดเข้าไปปุ๊บเขาพาไปอยู่ในกลุ่ม
ใช่
ไลน์ Open Chat ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้
พอ
ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่นะคะ เพราะเพื่อนอีกคนนึงเขามาบอกว่ามันก็โดนมาเรื่อยๆ นี่ก็บอกว่าเตือนบอกไม่ต้องไปเล่น
เออ
เออ
แล้วแล้วตอนนี้เขายังทักคุณเออยู่ไหมฮะมีการข่มขู่ไหม
ใช่ ยังทักอยู่ว่าพี่สะดวกทำภารกิจอยู่ไหมคะอืม
ครับ
โอ้
แล้วยังข่มขู่คุณเออยู่ไหมฮะ
ไม่อะค่ะ ไม่ข่มขู่ ก็แค่บอกว่าพี่ พี่ก็แค่แบบปลอบใจตัวเองว่าพี่โดนหลอก แค่พี่ไม่ได้ทำตามกฎเองแค่นั้นบอกว่าก็ทำตามกฎทุกอย่างก็มันไม่ได้ไง
ค่ะคุณเอคะเห็นบอกว่าครั้งแรกๆได้เงินกลับมาจริงนะไม่เราโอนเงินก้อนที่สองไปมากกว่าเดิมครั้งแรกที่ได้กลับมากลับมาทั้งหมดกี่บาทคะ
อ๋อ
ตอนแรกอะเป็นเงินต้นประมาณหมื่นหนึ่งแล้วพอเราเล่นภารกิจเสร็จแล้ว
อืม
เราจะได้กลับคืนมาหมื่นสอง ก็คือได้สองพันกลับคืนมาด้วย แล้วก็เงินต้นด้วย
ค่ะ
อืมฮะ
ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีได้กำไร สองพัน ครั้งต่อมาให้โอนไปละไปครั้งละเท่าไหร่คะ
สิบนาที สิบนาทีค่ะ
ครับสิบนาที
ใช่
ครับ
ค่ะครั้งต่อไปโอนไปอีกเท่าไหร่คะ
พอครั้งต่อไปมันเขาจะเลือกภารกิจให้เราแล้ว เริ่ม เริ่มเพิ่มยอดให้เราเลือกภารกิจให้เราแล้ว
อืม
เป็นภารกิจที่เราครั้งแรกก็คือสองหมื่นห้าพอสองหมื่นห้าเสร็จปุ๊บเรากดภารกิจกับครูเสร็จแล้วก็บอกว่าเรากดผิดพอกดเสร็จผิดปุ๊บครูก็จะบอกว่าจะต้องเปลี่ยนภารกิจในการ
ค่ะ
อืมอืม
แก้บินบริษัทจะจะตั้งงบมาให้เราแก้บินว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
อืม
ครับอะไรที่ทำ
ใช่เพราะ
ที่ทำให้คุณเอเชื่อนะฮะเขาต้องมีการส่งอะไรบางอย่างมามาในไลน์ของคุณเอหรือเปล่า
ไม่ก็คือว่าอ่าสามคนที่อยู่ในกลุ่มด้วยพี่ผมอะถ้าเกิดพี่ไม่ทำอะสามสามคนนี้ก็จะต้องแบบไม่ได้ภารกิจก็คือว่าถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งที่ทำให้จบภารกิจอีกคนนึงก็จะถอนเงินไม่ได้
มีคนกดดัน
ใช่มีคนกดดันพี่พี่ต้องไปหาเงินมาไม่รู้แหละพี่ต้องไปยืมใครมาเดี๋ยวผมก็ถอนไม่ได้พี่ต้องรับผิดชอบผมไหมอะไรเงี้ยทุกคนกดดัน
โอ้ ค่ะ เขา
ใช่
โอ้
มีวิธีพูดให้คุณเอนั้นโอนเงินไปมากถึง แปดแสน บาท ด้วยเวลาอันเหลือนิดนึงค่ะ ทนายภัทรานิษฐ์คะต่อเลย ตั้งแต่ที่คุณเอเล่าให้ฟังเนี่ย สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์
อันนี้ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั่นใจมากแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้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 การทำธุรกิจแบบนี้มันไม่มีอยู่จริงมันไม่มี
ค่ะ
ครับ
อะไรที่เราลงทุนแล้วก็ได้เงินได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้เงินค่อนข้างในในยอดที่ค่อนข้างเยอะมันมันไม่มีอยู่จริงอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าในการที่มีมีมีในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยก็เข้าใจพี่น้องประชาชนแต่ว่าการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันได้เงินโดยเร็วแล้วก็ได้เงินจำนวนเยอะมันไม่มีอยู่จริงในในโลกนี้นะคะ
ฮะ ครับแต่ทนายครับตอนนี้เนี่ยคือว่าคุณเอเนี่ยอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วทีนี้วิธีการในการที่จะร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวโทษนี่ต้องทำยังไงฮะ
ก็ อย่างที่ท่านผอ.แจ้งไว้คืออันนี้ใช้ธนาคารไทยเป็นคนทำเพราะฉะนั้นต้องรีบแจ้งธนาคารที่เป็นเจ้าของสถาบันการเงินที่เขาเป็นเจ้าของบัญชีอยู่
ครับ ครับ
ก็รีบแจ้งเขาไปเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เชื่อว่าธนาคารทุกทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็สาขาเนี่ยรับรู้เรื่องพระราชกำหนดปราบปรามอาชญากรรมที่ออกมาใหม่แล้วที่เดือนมีนาเนี่ยตอนนี้ทุกธนาคารเนี่ยจะส่งข้อมูลถึงกันหมด
อืม
ก็คือตอนนี้นอกจากแจ้งธนาคารแล้วก็รีบเข้าไปที่ ไทยโพลิส ดอท คอม เพื่อแจ้งข้อมูลเพราะว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่จะส่งต่อข้อมูลถึงกันเพราะว่าพรบเอ้ย
ค่ะ
อืม
พระราชกำหนดตัวนี้ออกมาเพื่อยกเว้นเรื่องของเอ่อ พี ดี พี เอ ด้วยข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ธนาคารทุกทุกธนาคารเนี่ยสามารถส่งข้อมูลต่อกันได้หมด
ครับ ครับเอาคุณเอฮะนิดนึงฮะคุณเอได้มีการแจ้งไปที่ธนาคารแล้วหรือยังเอ่ยแล้วก็อย่าง
อ๋อ
อ่าที่ธนาคารยังยังไม่ได้แจ้งเลยค่ะแต่ว่าแจ้งไปทางออนไลน์แล้ว
สองคือว่า อ่าอยู่ต้องรีบแจ้งธนาคารด้วยนะฮะ
อ๋อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะควบคู่กันไปนะ
ครับ
ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะคะ จะมีลำดับอยู่ว่าตอนนี้คดีความของเราไปถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
และตำรวจจะมีการเรียกสอบปากคำแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณเอไม่จำเป็นต้องเดินทางกลับมาไทย
อืม
สามารถสอบปากคำได้ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ฮะแล้วขอบคุณมากจริงๆนะที่มาช่วยกันเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ในวันนี้ฮะขอบคุณทนายพัฒนานิตด้วยฮะที่ว่ามาแลกเปลี่ยนเรื่องข้อกฎหมายแม่เวลาน้อยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมให้เวลาเพิ่มใหม่เลยนะ
จริงๆอยากจะอยากจะอยากจะคุยอะไรอีกเยอะเลยเรื่องของโทษอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ